โอเค ก็ตอนนี้นะครับผมกำลังจะมาทำในส่วนของการบันทึกหน้าจอเนาะเนื่องด้วยจากที่มีเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนนะครับทักกันเข้ามาเลยนะครับว่าอยากจะใช้โปรแกรมอย่างที่โค้ชบอลได้ใช้เนี่ยเออที่ใช้ในการวิเคราะห์ดูกราฟหรือว่าสแกนหาหุ้นเนาะในที่นี้เนี่ยใช้โปรแกรมอะไรหรอเออแล้วมันจะต้องเซตค่าอะไรยังไงบ้าง ซึ่งวันนี้ผมก็เลยตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันในสิ่งนี้นะครับ แต่ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Ball Happiness Investor ผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับ กดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผม โดยอันดับแรกนะครับต้องขอเน้นย้ำก่อนนะว่าโปรแกรมที่ผมจะใช้และกำลังจะพูดถึงกันมันคือโปรแกรมที่มีชื่อว่า Efin Stock Pickup นั่นเองนะครับ โดยการที่คุณจะสามารถใช้โปรแกรมตัวนี้ขึ้นมาได้นะครับ มันก็มีหลากหลายวิธีเนาะตั้งแต่หนึ่งคุณซื้อก็คือเสียเงินนะกับทาง Efin Thailand ได้เลยนะครับ นั่นคือวิธีแรก วิธีที่สองคือคุณสามารถเปิดพอร์ตนะครับ แล้วก็เช็คกับทางโบรกเกอร์นิดนึง ซึ่งต้องบอกว่าแต่ละโบรกเกอร์อาจจะแตกต่างกันนะครับ แต่ว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะสามารถเปิดพอร์ตปุ๊บ แล้วใช้ฟังก์ชันของ Efin Stock Pickup ตรงนี้ได้เลยนะ พูดง่ายๆสามารถใช้ฟรีได้นะครับ แต่ว่าบางโบรกเกอร์ต้องแจ้งก่อนนะครับว่าบางครั้งจะต้องมี volume ในการซื้อขายถึงปริมาณที่เขากำหนดเนาะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องเสียเงินตรงนั้นด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งนั่นหมายความว่าการที่คุณจะเข้า Efin Stock Pickup ได้ก็จะต้องมีพอร์ตหุ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ณ ที่นี้เดี๋ยวผมจะใช้เป็นตัวอย่างของ Financial Cyrus ให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้เห็นนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะปกติผมมีหลากหลายพอร์ตเนาะ แต่ในที่นี้นะครับถือว่าพอร์ตนี้ใช้เพื่อการเรียนรู้สำหรับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยเช่นเดียวกัน อันดับแรกครับเราก็เข้าไปที่เว็บของ Financial เลยนะครับปึ๊บผมก็คีย์ Enter เข้าไปครับ มันจะขึ้นมาอย่างนี้ครับใน Google นะครับ จะขึ้นมาว่าบริษัทหลักทรัพย์ Financial นะครับ Cyrus จำกัดนะครับ ก็ดูชื่อเว็บนิดนึงอ่ะผมคลิกเข้าไปเลยนะครับ อันนี้คือเราเข้าผ่านตัวโบรกเกอร์ของเราเลยนะครับ ซึ่งเวลาเราเข้าผ่านโบรกเกอร์ของเราต้องบอกก่อนว่าแต่ละโบรกเกอร์ก็จะมีความแตกต่างกันเนาะ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเกิดคุณเข้าผ่านบัวหลวงเนาะอ่าคุณคีย์บัวหลวงเข้าไปจะเห็นว่าเขาจะให้คุณล็อกอิน username กับ password ทุกโบรกเกอร์หลักการจะคล้ายๆกันนะ เพียงแค่ว่าหน้าตาของตัวหน้าจอเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันเนาะ แต่ในที่นี้เราเข้าของ Financial ให้คุณดูเนาะ ซึ่งแน่นอนครับ สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือล็อกอินก่อนนี่ครับ มันมีคำว่าล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ ให้คุณใส่ username กับ password ที่คุณได้รับมาทางอีเมลตอนแรกเลยนะครับ ถ้าคุณไม่ได้มีการเปลี่ยน password ใดๆนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมใส่ user password ของผมเข้าไปเลยนะครับ พอคุณใส่เรียบร้อยนะครับ ก็ให้กด submit ได้เลยนะครับ อ่า ตรงบัวหลวงก็จะเหมือนกัน คุณจะต้องใส่ user password แล้วก็เหมือนกันครับ เขาจะถามรหัส โอ ที พี ของคุณเนาะ ผมก็คลิกที่นี่เพื่อรับ เอส เอ็ม เอส โอ ที พี จากนั้นครับเขาจะส่งข้อความนะครับในส่วนของ โอ ที พี มาที่มือถือของคุณ คุณก็คีย์ตัวเลขของคุณเข้าไปได้เลยนะครับ อ่า พอผมคีย์เรียบร้อยปุ๊บนะครับ เช็คทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ผมกดยืนยันได้เลย จากนั้นครับมันจะมาเข้าที่หน้าในส่วนของ Finansia เนาะซึ่งอย่างที่บอกนะว่าแต่ละโบรกก็จะมีความแตกต่างกัน ซึ่งในที่นี้คุณสามารถไปลองเล่นได้เลยนะครับ คิดอะไรไม่ออกนะครับจำไว้เลยนะครับ ถ้าคุณจะใช้ฟังก์ชัน Efin Stock Pickup ให้มาหาคำว่า Efin Stock Pickup เนาะเออหรืออาจจะใช้เป็นคำว่า Efin ก็ได้ได้ทั้งคู่เลยนะครับ ถ้าเป็นบัวหลวงเนี่ยจะเป็นคำว่า Efin สั้นๆเลย แต่อย่าง Finansia เนี่ยก็ให้มาที่คำว่า Efin Stock Pickup นี่ครับมันจะอยู่ที่ตำแหน่งนี้พอดีนะเราก็กดเข้าไปเลยครับ ซึ่งพอคุณกดหน้าจอแบบนี้ปุ๊บเนี่ยคุณก็แค่ถ้ามันค้างอย่างนี้นะ คุณก็กด start เนาะแต่ถ้าเกิดมันขึ้นหน้าจอแบบที่ pop up ให้คุณ Open ก็กด Open ได้เลยนะครับผมก็กด start นะครับ นี่มันก็จะเด้งอย่างนี้ขึ้นมาให้คุณกด Open ได้เลยนะครับผมโอเค ซึ่งแน่นอนครับ พอคุณเข้าเรียบร้อยแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่คุณจะเห็นนะครับ จะเห็นว่าแท็บตรงนี้จะเป็นคำว่า Market เสมอนะ อันนี้แปลว่าคุณใช้ได้แล้ว ถ้าคุณเห็นหน้าต่างหน้าจอเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ แปลว่าคุณเข้ามาถูกที่ถูกทางแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณจะเห็นว่าตัวเลขต่างๆเนาะหรือว่าข้อมูลต่างๆ มันจะวิ่งอยู่ตลอดเวลา เหตุผลที่มันวิ่งเพราะว่าตอนนี้ผมเปิดในช่วงเวลาทำการนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าคุณเปิดในช่วงที่มันเป็นช่วงแบบวันหยุดอะไรเงี้ย พวกนี้ข้อมูลมันจะนิ่งๆนะครับ ไม่ได้วิ่งตลอดเวลาเนาะ แต่สิ่งสำคัญคือทุกครั้งที่เปิดใหม่หรือว่ามันมีเวอร์ชันใหม่ส่วนใหญ่มันจะขึ้นหน้าต่างแบบ pop up update เนาะ ซึ่งเมื่อตะกี้เนี่ยต้องบอกว่าผม record แล้วมันไม่ขึ้นหน้าจอนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมา record ตรงนี้ให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้เห็นใหม่ ซึ่งย้ำนะครับ ถ้าคุณเห็นหน้าต่างประมาณนี้ เห็นแท็บ Market ตรงนี้ขึ้นมาแล้ว แสดงว่าใช้งานได้แล้วนะครับ แต่เพื่อเป็นการ confirm นะครับ สิ่งที่คุณควรจะทำคือมาเปิดฟังก์ชันเหมือนคล้ายๆที่ผมเคยใช้เนาะที่เคยทำให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้เห็นนะ ซึ่งอันแรกเนี่ยถ้าคิดอะไรไม่ออกลองมาเข้าที่กราฟ ให้คุณหาคำว่ากราฟนี่ครับอ่า เอฟ เจ็ด กราฟ คลิกไปหนึ่งที่ คุณจะเห็นว่ามันจะขึ้นเป็นหน้าจอกราฟอย่างนี้นะครับ ถ้ามันขึ้นหน้าจอกราฟอย่างนี้แสดงว่าคุณมาถูกทางและใช้งานได้อย่างแน่นอน ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าคุณแตะมุมซ้ายอย่างนี้มันก็จะยืดหดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ หรือว่าถ้าคุณไปแตะมุมฝั่งขวาก็ยืดหดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะเห็นสเกลจอที่แบบใหญ่ๆมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน หรือถ้าเกิดแบบคุณอยากจะเห็นยาวๆถึงปี สองพัน เลย คุณก็แค่ปีคีย์ปี สองพัน เข้าไปได้ด้วยนะครับ แล้วก็กด go ตรงนี้เนาะ อ่า มันก็จะดาวน์โหลดข้อมูลตรงนี้มาให้ หรือคุณอยากจะเปลี่ยนสีฉากหลังอะไรอย่างนี้เนาะ ก็มาเข้าที่ธีมตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งสมมุติผมอยากใช้สีเขียว อ่า นี่ครับ มันก็จะเป็นภาพแบบสีเขียวอะไรอย่างนี้เกิดขึ้น หรือถ้าเกิดอยากใช้สีอื่น สีน้ำเงิน นี่ครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินมาให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้เห็นด้วยเช่นเดียวกัน และนอกเหนือจากนี้ก็ต้องบอกนะครับ นอกจาก template เนาะ ถ้าคุณยังจำกันได้ ผมก็จะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ผมเคยใช้ก็คือตัวสแกนนะครับ ให้คุณมาที่คำว่าสแกนตรงนี้เลยนะครับ แล้วกดคลิกเลยปุ๊บ อ่า มันก็จะดาวน์โหลดอย่างนี้ แล้วก็เกิดเป็นภาพอย่างนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆพี่ๆทุกคนน่าจะเริ่มคุ้นๆแล้วนะ อ๋อ นี่ไงฟังก์ชันสแกนที่เราต้องการใช้กันเป็นพิเศษนั่นเองนะครับ อ่า ซึ่งพอคุณได้อย่างนี้เรียบร้อยแสดงว่าฟังก์ชันต่างๆที่คุณเรียกขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นแบบเอ่อ original ของมันจะเป็น Market เนาะ หรือว่าคุณเรียกในส่วนของฟังก์ชันกราฟขึ้นมา หรือจะเปลี่ยนสีหรือไม่เปลี่ยนสีก็แล้วแต่คุณนะ แล้วก็สแกนนี่ก็เรียกขึ้นมาได้แล้ว ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณจะค้นหาหุ้นคุณก็มาที่ condition ตรงนี้ แล้วก็ใส่เงื่อนไขต่างๆได้เลย ถ้าใครที่จำไม่ได้นะว่าเฮ้ยมันจะใส่อะไรยังไง คุณสามารถตามไปดูในคลิปก่อนๆที่ผมเคยพูดถึงไว้ได้ด้วย เช่นเดียวกันนะครับ ก็ตรงนี้ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ก็หวังว่าคลิปคลิปนี้นะครับในการเข้าสู่ฟังก์ชันของ Efin Stock Pickup นะครับ มันจะเป็นสิ่งที่เรียบง่ายมากพอสำหรับเพื่อนๆพี่ๆทุกคน และเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ แต่ต้องขอเน้นย้ำอีกทีนะว่าการที่คุณจะเข้า Efin Stock Pickup ยังย้ำเหมือนเดิมนะครับ ว่าคุณจำเป็นที่จะต้องมีพอร์ตเปิดพอร์ตก่อนก็ได้นะครับ โดยการเปิดพอร์ตง่ายมากๆเลย คือคุณอาจจะเปิดออนไลน์ก็ได้นะ เออ ซึ่งใช้เวลาอาจจะไม่เยอะแค่แนบเอกสารเข้าไป หรือถ้าคุณคิดไม่ออกว่าเฮ้ยมันมีโบรกเกอร์ไหน แต่ว่าคุณไม่อยากเปิด ในส่วนของออนไลน์ อ่ะ คุณอยากจะพูดคุยกับคนเนี่ย คุณก็ไปที่เคาน์เตอร์สาขาของธนาคารที่คุณไว้ใจใกล้บ้านคุณได้หมดเลย แล้วก็จำเอาไว้ครับ หลังจากที่เปิดพอร์ตเรียบร้อย เขาจะส่ง user password เข้ามาให้กับอีเมลของคุณ ให้จดจำเอาไว้ให้ดีนะครับว่า user password ต่างๆเหล่านั้น หรือว่าเป็นได้มาเป็นเอกสารเป็นใบเนี่ย ห้ามหายเด็ดขาดต้องเก็บเอาไว้ให้ดี ซึ่งเวลาคุณได้ user password ตรงนั้นแล้ว คุณอาจจะมาตั้งค่าเนาะ เปลี่ยน password อะไรก็แล้วแต่คุณเลยตามสบายนะครับ อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเรา แต่ต้องขอเน้นย้ำว่าห้ามหายนะครับ เก็บเอาไว้แบบรักษายิ่งชีพกันเลยจะดีมากๆนะครับ และแน่นอนหลังจากที่คุณเปิดพอร์ตเรียบร้อยเนี่ยอาจจะมีบางโบรกเกอร์นะที่บางทีเนี่ยมันอาจจะยังใช้ฟังก์ชัน Efin Stock Pickup ไม่ได้ง่ายๆเลยคือคุณโทรหา Marketing ของคุณนะครับเออหรือโบรกเกอร์ของคุณก็ได้ หรือว่าบางโบรกเกอร์เนี่ยเขาอาจจะไม่มี Marketing แต่มี call center คุณก็แค่โทรไปหาเขาได้เลยนะครับว่าเออต้องการใช้ในส่วนของ Efin Stock Pickup นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมได้บอกไปนะว่าบางโบรกเกอร์ก็จะสามารถเข้าผ่านเว็บไซต์ของตัวโบรกเนาะแล้วก็เข้าใช้ได้ฟรีเลย แต่ว่าบางโบรกเกอร์เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณอาจจะใช้ไม่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อาจจะต้องแบบมีเสียค่าใช้จ่ายเนาะแต่ส่วนใหญ่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมเคยลองเนาะก็รับรู้มาว่าส่วนใหญ่จะใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะใช้เต็มๆสเกลฟังก์ชันเลย คุณก็ติดต่อไปที่ Efin Thailand ได้ด้วยนะครับ ก็เบอร์ตามข้างบนนี้มุมขวาบนตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะก็หวังว่าคลิปคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ตามฟังคลิปนี้แล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หรือพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณแชร์ไปรัวๆเลยจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะจ๊ะก็สำหรับคลิปวันนี้ผมลาไปแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมและรับฟังในคลิปคลิปนี้นะครับผม